โอ้ยน้ำท่วมบ้านแล้ว
ทำไมครั้งนี้มันมาแรงจังอ่ะ
พายุมาแล้วพายุมาถึงวังสะพุงแล้ว มันจะไปไหนต่อ ย่าลงมาย่า <laughs> ย่าลงมาย่า <laughs> พายุมา เหลือแต่บักเห็บเหลือแต่บักเห็บเข้าบ้านเข้าบ้าน ฟานเข้าบ้าน วิ่งหนีวิ่งหนี เหลือแต่ป้าป้าป้าเป็นไงบ้างแม่ฟานอะ ไม่เหลือแล้วไปกับหลังคาแล้ว ลีลานักบรีบกลับ
แม่ทำอะไรอยู่
เกียร์
กับใคร
กับน้าแตวน้าแตวอะไรน้าแต่
ยังยัง ก็คือสองแผ่นพ่อใคร พ่อใครเราเนี่ยมันเกิดมานะ
เออเหลือสองแผ่นเนี่ย ภาวะภาวะภาวะ
ยกแกก็มันมีตรงเดียวเลยมันจะเห็นอะไรไหม
สังกะสี
เหลือแค่บ้านเราที่ปลอดภัยอ่ะ
พระอาทิตย์เอ้ยพระอาทิตย์ ฟ้ามาแล้วพระอาทิตย์ พระอาทิตย์คืออยู่ทางโพ้นพระอาทิตย์นะ มีเสียงฟ้าห้องพร้อม